ย่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแบงค์นะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับแต่นี่ได้กลับมาทำคลิปอีกทีแล้ว ก็จะพยายามทำต่อเนื่องนะครับ วันนี้จะเป็นรีวิวสั้นๆนะครับ กับเคส Tsunami Protector Vision IV หนึ่งสองหกสี่ นะครับ ผมเปลี่ยน computer แล้วก็โต๊ะคุมโทนขาวนะครับ แล้วก็มองหาเคสมาสักพักหนึ่ง มาเจอเคสตัวนี้เพิ่งออกแล้วก็ราคาโอเคเลยนะครับ รายละเอียดเคสมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย
เคสจะเป็นสีขาวหมดเลยทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ เคสตัวนี้จะให้พัดลมมา สี่ ตัว เป็นพัดลมรุ่น หนึ่งสองหกสี่ พัดลมตัวนี้เป็นหัว ห้า โวลต์ สาม pin เอ อาร์ จี บี ใครมีเมนบอร์ด ห้า โวลต์ สาม pin ก็สามารถ sync กับเมนบอร์ดได้เลย ด้านบนของเคสนี้จะเป็นเหมือนฟิลเตอร์ แต่ก็ผมว่าไม่ได้กรองเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังของเคสตัวนี้จะมีสล็อตสำหรับไว้ใส่ จี พี ยู แนวตั้งได้ด้วยนะครับ ด้านข้างของเคสจะเป็นตะแกรงเป็นรูๆนะครับ สามารถระบายอากาศได้เวลาที่เราติดพัดลมหรือปั๊มน้ำเนี่ยครับก็จะใช้สำหรับดูดเข้าหรือเป่าออกได้ แล้วก็จะเป็นช่องที่เอาไว้สำหรับใส่ power supply ก็ยังมีพื้นที่เอาไว้สำหรับจัดการสายไฟได้เล็กน้อยครับ มี accessory box ที่มาให้ ภายในจะมีตีนตุ๊กแกเอาไว้จัดการสายไฟนะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดเมนบอร์ดน็อตต่างๆที่จำเป็นมาให้ ตัวนี้เป็นบอร์ด เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ด้านล่างจะมีพื้นที่สำหรับใส่พัดลมได้ประมาณ สาม ตัว ส่วนพื้นที่ว่างนี้ถ้าใครใส่ฮาร์ดดิสก์ตัวใหญ่แบบผมเนี่ยมันจะเลยออกมาแล้วมองเห็นนะครับ จะดูไม่สวยเท่าไหร่ มันสามารถติดพัดลมได้ สอง ตัวนะครับ ผมว่าถ้าติดปั๊มน้ำสองตอนก็จะเหมาะกว่านะครับ เพราะจะได้ปิดมิดและมองไม่เห็นตรงข้างหลัง น่าจะสวยสบายตาดีนะครับ พื้นที่ด้านข้างของเคสเวลาใส่สายไฟแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ของผมใส่ฮาร์ดดิสก์สองตัวนะครับ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ เอส เอส ดี ตัวเล็กตัวหนึ่ง ไม่มั่นใจว่าใส่ได้กี่ตัวทั้งหมดนะครับไฟ แอล อี ดี หน้าเคสนี้มันจะเป็นไฟที่ตามจังหวะเสียงเพลงนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดได้หลายแบบเหมือนกัน อันนี้ของผมไม่มีกล่องไฟควบคุมนะครับ ใช้ปุ่มข้างบนเคสนะครับ กดแล้วก็จะเปลี่ยนโหมดไฟได้หลายโหมดมากๆ
จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้ ส่วนตัวผมรู้สึกชอบดีไซน์ของเคสนี้นะครับสำหรับใครกำลังเล็งที่จะซื้อเคสนี้อยู่ ผมหวังว่าการรีวิวนี้จะมีประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยในการตัดสินใจนะครับ และทุกท่านรู้สึกยังไงกับเคสนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ใครที่อยากจัดเคสนี้ผมก็มีลิงก์ใน description นะครับ สามารถกดลิงก์แล้วก็ไปจัดกันได้เลย ส่วนใครอยากดูว่าก่อนหน้านี้โต๊ะคอมผมเป็นยังไงก็ผมก็จะลิงก์ไว้ใน description นะครับ เป็นลิงก์ที่ผมประกอบคอมครั้งแรกก็ไปเดินงานคอมมาด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ หรือคอมเมนต์บอกมาได้เลยว่าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยะ